สวัสดีครับอยู่กับเราครอบครัวพังพันล้านนะครับ วันนี้นะครับ
อืม
ก็ ทองคูณครับก็มาเล่นกับพันล้านกับทองสุกนะครับ นี่ก็ ก็โยนอ้อยโยนหญ้าให้เขากินนะครับ ทองคูณก็แบบ มาเยี่ยมครับพี่ๆทองสุกกับพี่พันล้านครับ โอ้ไปแล้วทองคูณ พันล้านโดนถูครับ ทองสุกกวนครับ ทองคูณถูแล้ว ถูอย่างเดียวครับ โอ้ ถูดีมากครับเล่นดีครับ พันล้าน พันล้านมาเร็วพันล้าน มาเร็ว กินหญ้าด้วยกันครับโอ้โห น่ารักมากครับ ทองคูณไปอีกแล้วครับ ไม่มาหาพันล้านกับทองสุกเลยทองคูณนี่ อ่าทองสุกกินครับ อุ้ย เกือบโดน ถูอีกแล้วครับทองคูณ ร้านกับทองสุกนี่ พันล้านกับทองสุกนี่ก็ กิน หญ้าแล้วก็กินอ้อยด้วยกันนะครับ ทองคูณครับไปถูครับ พันล้าน พันล้านครับ ทองสุกนี่เหมือนจะนิ่งมากครับ กินอ้อยได้ครับกินอ้อย นิ่งมากแล้วก็กินอ้อยครับทองสุกนี่ น่าทองคูณมาหาแล้ว ไหน พันล้านไปไหนแล้วนั่นพันล้าน พันล้านอยู่ข้างหลังเลยครับ นี่ครับพันล้านครับ มีทองคูณครับนี่ อืมพันล้านนี่
พูนพูนพูน
คูณมาถู
คุยไปเลย
ถูอย่างเดียว
เดี๋ยว
กินใหญ่เลยครับทองสุกกับพันล้านนะครับ แต่ทองคูณนี่ ถู <laughs> ถูใหญ่เลยทองคูณนี่
ตั้งแต่พูดว่าอะไรก่อนก่อน
ทองสุกชอบกินอ้อยมานะครับกินแล้วก็คายครับ
ร้านเก็บแล้วก็ ผ่าหลังเอา บนหลังจะมา ลอยเก็บอยู่
อืมทองคูณ มาเล่นกับทองสุกแล้ว
เด้อเด้อคูณเด้อ
ดูครับพันล้านกับทองสุกนี่
กินเด้อ
ยืนกินหญ้าครับยืนนิ่งมากครับทองสุกก็กินอ้อย นิ่งทั้งสองเชือกเลยครับ ทองคูณนี่เดินวนรอบแล้วครับนี่ มาอีกแล้วทองคูณ อร่อยไหมทองสุก อืมอร่อยน่าจะอร่อยมากครับทองสุกนี่ กินเยอะมากครับทองสุก ทองคูณถูอีกแล้วไปอีกแล้วครับ ไปถูอีกแล้ว กลับมาดูที่ พันล้านและทองสุกนะครับ
อ๋อมาขายอยู่ ออกมาเลย
ครับ
ลุงเหมือนมึงเลยดิ
นี่ก็ ขอให้น้องๆกินก่อนนะครับ ร้านกับทองสุกนี้ก็ ยินดีทั้งคู่เลยนะครับ ท้องกลมมากเลยครับทองสุกนี่ ดูครับท้องของทองสุกกลมมากครับ เฮ้ยทองคูณมาอีกแล้ว ทองถูไปแล้วครับ
พูดพูดพูดเด้อ
ถูแล้วครับ
พูด
มาดูที่พันล้านและทองสุกของเรานะครับ ก็กินหญ้าเหมือนเดิมครับ
เร็วเร็ว
อือหือ
ชอบคนรุนแรง
มีจะรอยทองสุกคายไว้เลยนะครับนี่ กินอ้อยเสร็จแล้วก็คายไว้ครับอืม
เอาตัวเขาตัว
เดี๋ยวเขาก็เก็บกินครับทองสุกนะ เขากินอ้อยเขาคายไว้อย่างนี้แล้วเขาก็เก็บกินนะครับ ทองคูณเล่นอีกแล้วครับ ถูครับ
ลบแล้ว
โอ้โหถูเสาแรงมากครับ ทองคูณนี่
ที่มันวิวเอาผมเร็วกว่ามือ ผมเร็วกว่ามือ
โอ้โห
เอาเบิ้ง นะเป็นเงียนเลย บอกเล็ก
มาดูสาวพันล้านของเราครับ ที่มี
ของ
บ่าวมาหาครับดูพันล้านของเรานะครับ
พูดพูดพูดด้วยพูดด้วย
นิ่งอยู่ครับพันล้านนี่
ซื้อเขาเนี่ย
ถูอีกแล้ว น้องคูณจะถูอีกแล้ว
ผมคิดลำอย่างนั้นคุณ แล้วมาอะไรงั้นคุณ
ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็บรรยากาศ ตอนเช้าน่ารัก ตอนนี้นะครับตอนเช้านะครับน่ารักมากนะครับ อืมบังกล้องหมดเลยครับทองคูณ พันล้าน
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลา มามามา
บ่ฟัง เฮ้ยออกมา
ข้างล่างไปยังดี
พันล้านไม่กินอ้อยเลยครับกินแต่หญ้านะครับ ทองสุกนี่ก็กินแต่อ้อยเลยกินทั้งอ้อยทั้งหญ้าเลยทองสุก นะ
เออเออเออ
ทองถูอีกแล้ว <laughs> เล่นอีกแล้วครับ
ยังคือลงไป
พันล้านครับทองสุก นี่นี่พันล้านไปกินหญ้าตรงนั้นอีกแล้วตรงนี้โยนให้ไม่กินครับ มานี่มา มามามานี่มามานี่มามานี่มา มาสาวมามาสาวมา มาสาวมา มาอยู่กับทองสุกเร็ว ไงหญ้าเต็มเลยนี่อยู่ในนี่ อืมทองคูณถูอีกแล้วครับ ก็ ทองคูณครับก็แวะมาเยี่ยมพันล้านกับทองสุขนะครับ ก็มากินครับมาเล่นด้วยกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ